สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การพยากรณ์ของราศีเมถุนนะคะ และนี่คือดวงประจำเดือน กันยายนปีพ.ศ. 2565 เกริ่นแล้วนะ เริ่มที่การงานเลยนะคะ ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ เรื่องงานนั้นปกติสุขดีทุกอย่างคุณค่อนข้างโอเคกับงานมาก แต่สิ่งที่จะไม่โอเค ตามมานั้น คือตัวของคนเองวางกล้าม นะคะ วางกล้ามแล้วก็โชว์ power กับเพื่อนร่วมงาน จนมีเรื่องกัน ในที่ทำงาน แล้วก็ต้องถูกให้ออกจากงาน นะคะ ระวังตรงนี้เองเดือนนี้ ถ้าหากเราเป็นพนักงานเหมือนกันเราไม่มีสิทธิ์ไปสั่งใคร นะคะ นะอย่างนี้ก็แล้วกันคิดอย่างนี้เป็นพนักงานเหมือนกัน ไม่มีสิทธิ์ไปสั่งใครคิดแค่นี้ ก็น่าจะจบได้แล้ว เนี่ยทักแรงเลยนะ <laughs> เริ่มต้นมาก็ทักแรงเลยคืองานมันปกติอยู่แล้วแต่ตัวคุณเองซะงั้น นะคะหรือ ถ้าหากคุณดีและคุณค่อนข้างมีมนุษยสัมพันธ์ดีมีเพื่อนเยอะ ก็คงจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณล่ะค่ะที่ จ้องเล่นงานคุณอยู่ แล้วก็ออกมาอีกรอบเดิมไหมคะคือเนี่ยค่ะ โดน ให้ออกไล่ออกจากที่ทำงาน ระมัดระวังตรงนี้ด้วย นะคะเพราะว่างานของคุณมันดีอยู่แล้วไง นะแต่ถ้าหากใครทำงานใหม่ไว้รอไว้แล้วนะหรือไม่รู้ตรงนี้คุณเริ่มแล้วล่ะ เริ่มแล้วคุณก็ขยันทำมันด้วยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น อย่าทิ้งงานเดิมนะคะอย่าเพิ่งออกง่ายๆนะ ถ้าไม่ไหวจริงๆมันกวนเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะมันยุ่งวุ่นวายเหลือเกินก็ หันเฮมาทางงานใหม่เลยก็แล้วแต่นะคะมีนะคะเนี่ยดีมากด้วยค่ะนะ มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วมีเกณฑ์การย้ายมีเกณฑ์การเคลื่อนที่ออกไปจากที่เดิมอยู่แล้ว พ่อค้าแม่ขายก็ต้องระมัดระวังเรื่อง การมีปากมีเสียงกับคู่แข่ง หรือ มีคนที่ทำเหมือนเรามากจนเราไม่ไหว จนเราท้อ แต่ตรงนี้ไม่ท้อนะห้ามท้อทำต่อไปค่ะนะคะพลิกแพลงค่ะคุณเป็นคนขยันอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ได้ สรุปการงานเดือนนี้อาจารย์ให้ผ่านนะคะเพราะทุกจบเป็นTemperance อาจารย์ให้ผ่าน และตัวคุณนี่ก็เป็นเนี่ยค่ะ Seven of Pentacles คือ7เหรียญ คุณค่อนข้างพึงพอใจกับความสำเร็จของคุณในเดือนนี้มากเลยล่ะค่ะ นะคะ สรุปการงานก็ผ่าน มาเรื่องการเงินกันบ้าง การเงินก็โอเคเช่นกันค่ะ เดือนนี้ก็ได้เยอะได้โอเค เงินก็เข้าบัญชีตามปกติสุขอย่างที่คุณต้องการ นะคะ อย่างที่คุณ วาดฝันเอาไว้ว่า ต้องได้ประมาณนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ กระยิมยิ้มย่องโอเค ภาคภูมิใจใน ผลลัพธ์ตอบผลที่ตอบกลับมานะคะ อย่าลืมเก็บนะ อย่าลืมเก็บนะ เอาเป็นเงินทุนสำรองชีวิตเอาไว้ใช้ในยามที่เราทุกข์ยากนะ ลืมพูดตั้งหลายคลิปละ สรุปการเงินก็ผ่าน <coughs> ผ่านนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ สุขภาพไม่ผ่านค่ะ 1 ปวดออกหูออกตา 2 เครียดคิดมาก จิตตก พะวง 2 เกิดอุบัติเหตุอย่างฉับพลันไม่ทันตั้งตัว เกิดจากการเดินทาง ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะไม่เกิดขึ้นต่อเมื่อคุณมีสติ คุณใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง มันจะไม่เกิดขึ้น นะ แต่สิ่งที่เข้ามากระทบเรามันเลี่ยงยาก มันเลี่ยงยาก โดยเฉพาะตรงนี้ ขึ้นมาในตำแหน่งที่9อย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตรงนี้มีโอกาสที่จะรอดไหมรอดค่ะ เจ็บเล็กเจ็บน้อยเอง ไม่เยอะหรอก ไม่เยอะ <laughs> เป็นกำลังใจให้คุณค่ะ เรื่องสุขภาพจะได้ผ่านนะคะ ให้ผ่านค่ะ เดี๋ยวคุณดูแลตัวเองได้ นะ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง กับชีวิตของตัวเอง วางแผน วางพื้นชีวิตตัวเองอย่างไรนะคะ ต่อไปเรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้ ความจริงคุณเดือนนี้คุณมีเกณฑ์พบเจอนะคะ แต่อาจารย์อยากให้คุณข้ามไปก่อนเดือนนี้ แต่บังเอิญน่ารักเหลือเกิน คนนี้สวยเหลือเกิน คนนี้หล่อเหลือเกิน ถูกใจ เดี๋ยวจะเข้าไปจีบ ใช้เวลาหน่อยนะ เดือนนี้ทั้งเดือนอะ แล้วก็ จะ say yes say no ก็ข้ามไปอีกเดือนหนึ่งก่อน เดือนนี้รู้สึกไม่ดี ไม่ดี ถ้าหากตกลงปรงใจคบกันในเดือนนี้จริงๆ คงจะมีเรื่องทะเลาะกันอะตลอดอะ จุกจู้จี้จุกจิกอะไรก็ทะเลาะกันอะ อารมณ์ร้อนทั้งคู่ประมาณนี้ ถ้าคบกันนะ เพราะนั้นแก้เคล็ดโดยการข้ามไปก่อน ข้ามเดือนนี้ไปก็ค่อยคบหากัน นะคะ ต่อไปท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ คุณอย่าเป็นแบบพวกที่ จิกหัวใช้แฟนอะ <laughs> เข้าใจไหมคะถ้าเข้าใจไหมเดี๋ยวแฟนคุณเขาก็จะมามองแบบว่า ทำไมถึงไม่เป็นเหมือนแฟนคนโน้นทำไมถึงไม่เป็นแฟนคนนี้กลายเป็นการเปิดโอกาสให้เธอและเขาคนนั้นไปหาคนใหม่ เดี๋ยวนี้ทะเลาะกันแล้วนะคะตามหน้าไพ่นี้นะทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันเพราะคุณนั่นแหละ นะคะมองซะว่าแฟนเราคือเพื่อนเราคนนึงไม่ใช่ขี้ข้า ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอะ น้องหรือว่าอะไรต้องมานั่งอบรมสั่งสอนต้องมาคอยติคอยติงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่ดีทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอยชมบ้างเถอะชมบ้าง ให้กำลังใจแฟนบ้างอันนี้จะดีที่สุด นะคะใจเย็นๆนะเดือนนี้อย่าใจร้อนนะคะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งร้อนขอให้คุณเงียบก็แล้วกัน ขอให้คุณหยุดแล้วสักพักหนึ่งบรรยากาศอะไรมันดูดีแล้วก็ค่อยพูดกันค่อยคุยกัน เปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นไปเลยก็ได้ นะคะ ประมาณนี้สำหรับท่านที่มีคู่ นะ สรุปตามหน้าไพ่นี้นะ ความจริงมีเรื่องดีๆเข้ามาเยอะ นะคะแต่ว่าอยู่ที่ว่าตัวคุณนั้น จะ เคลียร์ใจ ได้อย่างไร มากกว่านะคะเพราะว่า สิ่งที่เข้ามากระทบโอเคเราเลี่ยงไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะ The Tower อย่างเงี้ยค่ะอุบัติเหตุเอ่ย บ้านพังหรือบ้านใหม่เอ่ย นะคะน้ำท่วมบ้านเอ่ย อะไรประมาณเนี้ย ตรงนี้เราก็ต้องแก้กันไป เพราะที่อยู่อาศัยมันเรื่องสำคัญนะ บางทีไม่มีตังค์ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาด้วยอ่ะที่อยู่อาศัยมันเรื่องสำคัญ มันเป็นปัจจัยสี่ นะคะ <laughs> หยิบยืมใครไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ยืมในโทรศัพท์มือถือนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยทำเรื่องกู้ในมือถือนะ ต้องดูดีๆนะคะเพราะว่าดอกเบี้ยมีขาขึ้นแน่นอน เรื่องที่คุณจะกู้เงินนะคะแล้วเอามาซ่อมแซมบ้านนะคะเพราะนั้นต้องระวังด้วยว่า คุณไหวไหมกับดอกเบี้ยขาขึ้น นะคะประมาณนี้ เรื่องที่จะติติงเรื่องที่จะได้สรุปออกมา ตามหน้าไพ่นี้ <laughs> อย่ามองโลกในแง่ร้ายมองโลกในแง่ดีก็ดีอยู่แล้วแต่เราควรจะวางแผนไว้บ้างว่าถ้ามันเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเราเราควรจะทำยังไงมันเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเราเราควรจะทำยังไง นะคะความจริงยุคนี้มันควรจะเลิกโลกสวยได้แล้วแต่เราคิดบวกเราคิดได้แต่การวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าเป็นเรื่องสำคัญมาก เตรียมตัวไว้ก่อนสำคัญมากค่ะ นะคะ อ่ะยังไงชาวราศีเมษเดือนนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอน นะคุณทั้งเก่งทั้งฉลาดขนาดนี้มันต้องผ่านแน่นอน เงินก็ได้อยู่เงินได้เยอะอยู่ไม่ใช่น้อยๆ 7-8 พัน 15,000 18,000 อะไรอย่างเงี้ยได้เยอะ มันอยู่ที่ว่าคนจะใช้ยังไง นะคะ อ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้ว ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ